ควายแปลก เขาควายอุ้มบุญ โค้งแนบหูชิดลงดิน วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พบควายไทยเพศเมียอายุประมาณ 3-4 ปี ที่เจ้าของนำมาปล่อยเลี้ยงกลางทุ่ง ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่กว่า 50 ตัว พื้นที่ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยเจ้าของควายปล่อยทิ้งไว้แบบอิสระบริเวณกลางทุ่งนา และพบควายหนึ่งในฝูง มีเขาแปลกโค้งงอลงดิน หรือเขาอุ้มบุญ ซึ่งเป็นควายไทยที่มีเขาแปลกประหลาดไปกว่าควายตัวอื่น เพราะมีเขาหยักโค้งลงแนบขนานไปกับใบหูทั้งสองข้าง ยาวประมาณ 40-50 เซนติเมตร ทำให้คนที่พบเห็นและผ่านมาต้องพากันเข้าไปขอดูถ่ายรูป แต่ควายจะเดินหนี เพราะไม่คุ้นเคยกับคนแปลกหน้า ซึ่งจากการสังเกตฝูงควายที่อยู่บริเวณดังกล่าวจำนวนกว่า 50 ตัว ทั้งตัวผู้ตัวเมีย ตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ละตัวมีเขาโค้งงอขึ้นด้านบน แต่มีควายที่แปลก เพศเมียตัวหนึ่ง เขาโค้งลงแนบหูชี้ลงดิน และเป็นที่ชื่นชอบของคนที่ผ่านมาพบเห็น ซึ่งเชื่อว่าเป็นควายมงคล และมีเขาที่งอออกมาไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน ซึ่งเจ้าของมักจะหวงแหนไว้ไม่ยอมขาย ปณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน